ปาดกลางป่าของอ่อยเลยค่ะพี่น้อง
อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ดังแล้วดังตลอดเด้อจะดับเด้อบัดนี้เด้อ
แม่นแม่นแม่
แม่นี่ยังระบาด
โอ้ยเห็นป่าอ้อยเลย
979บอกคุณแม่
979คือถ้าคือแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใกล้ๆเฮา ไม่พูดละลอย
ฝันได้คักได้แม่บอกแม่
บ่ได้แค่
ต่ออ้อย
79 61ถึงบ่ บ่ได้ซื้อ
ยังบ่ซื้อ
ครับ
หนึ่งวัดซื้อ ได้7997อันละ
โอ้ไม่ถูกได้เยอะบ่
คนละร้อยคนละนั้นเขาเจ้าว่าขายมันอันไม่เป็น
มันดังแห้งบ่แม่
ดังแห้ง
979เนี่ยเขาว่าขาย
แม่ได้มาจังได979แม่คือโคตรเด็กผู้เดียวแต่บัด
ฝันเรา
ฝัน
ฝันว่ายามาบอก
ย่าได้ล่ะแม่
ยาอยู่วัดบ้านนั่นเป็นป่า
โอ้
โอ้ยาสินลามบ่จ้า มาบอกจังไดเนาะความฝัน
มาบอกว่า ไปแม่พักกันไปหาซื้อเลขมันนั่งอย่างนี้นี่ว่าซั่น
อืม
เอาซื้อเนี่ยตัวได้ละแม่ว่าซั่นนั่นได้เขาเขียนไว้อันนั้นยกไป979มงคล พากันแก้วจับบัตรจังเต็มหมดบัตร
ครับ
ไปซื้อใช้ก็บ่ได้บ่แม่
เขาเจ้าให้ผู้ละร้อย
ปัดได้ร้อยนึงคุณบอก ได้หลายเติบ
สามตัวตรงร้อยนึงก็โอ้ย
บ่ได้เพราะ
เลขสามตัวเขาว่าให้
โอ้
ในเลขสองตัวเขากันให้เครื่องทาง
ให้เครื่องนึง
เลขสามตัว
979แต่ซื้อ2ตัว
สามตัว
เขาให้แต่ว่าเขาให้เครื่องคา
ครับ
มันดังหลาย
ก็ได้ผู้ละหา60,000
โอ้ค่ะได้ผู้ละ5-6 หมื่น
เขาจ่ายเครื่องคา
แม่ตกใจทีที่แรก
บ้านนั้นน่ะนี่ผู้ใดมาเอาอาจารย์ไปเฮ็ดหยังมันจังไหนอีกน่าตกใจ
เดินกระบวนคักแต่เนาะ
มาเฮ็ดหยังเนาะว่าติ
อาจารย์ก็ให้ซื้อคือกันนะจ๊ะ
ครับ
คืออันยุหันนี่
อาจารย์ก็ให้61
แม่สิรู้ประวัติยาเนาะค่ะเนาะ
จ้าเลี้ยงซุมื้อ
เป็นจังไดค่ะยาคันเพิ่นชอบให้เลขว่าจ้า
ชอบให้เลขชอบนั่นอยู่
อืม
อยากทำบุญ
ทำบุญทำหยังกันเวลานั้นเพิ่นก็ให้เป็นตัวเป็นหยังเพิ่นเขียนให้
เวลาเลี้ยงเพิ่นนี่เลี้ยงจังไดแม่เวลาถือ
เวลานั้น ขอกันหยังกัน ผู้ใดบาบนหยังเก่านั่นเด้อ
อืมบา
ผู้ลางคนก็เลี้ยงหัวหมูผู้ลางคนก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังจังซั่น
บุญไว้ คือ ได้ข่าวว่าชาวบ้านถือกันหลายอยู่ดิ
หมดบ้านบ่ถือแต่ขี้หัว
โอ้
ยังก่อนแม่
บ่ถือแต่หยังก่อน
บ่ถือแต่ขี้หัว
กิ้งหัว
ขี้หัวมันบ่
ลักหัวบ่กิ้งหัว
จริง
979บ่ถือแต่ลักหัว
แต่ว่าเพิ่นว่าเขาบ่ขาย มันไม่เลขอันสองตนเขาให้เครื่องค่า
ครับ
แม่ได้พละ30,000สิก็ได้15,000
ครับ
โอ้ก็ยังดีเลยเนาะ
แม่ก็ได้15,000อยู่ก่อนเครื่องค่า
คุณยายได้15,000
แต่ว่ายาหักยาย
ได้30,000
จ้า
ร่วมหมดบ้านนี่2 ล้านเท่านั้นครับร่วมเงิน
เบิดบ้าน
ก็2 ล้าน
2 ล้าน 3 ล้าน
ยาสินเพิ่นมักยาสินลามบ่จ้าคันว่ายาสินเฮียนบ่มัก
บ่
ที่ว่าแตนไล่เฮาเนาะแม่มื้อนั้นเนาะ
เมื่อนั้นก็ว่ายาสิเงียนแล้วแกนกอดนึง
อันแม่หัวควันอยู่มื้อนั้นอันขนาดผ้ายังหัวปูดเลยเนาะ
กันไปว่าแม่สิเงียนเนาะแกนก็ตอดตัว
โอ้ไล่ทีมงานได้มื้อนั้น
งวดนี้ฝันไปแม่
ยัง
ที่จังได๋ได้เลข
เฮ็ดจังไดบาดนี้มักตัวใดล่ะแม่
มักได้ใจ
ข้าวแน่ละล่ะ
ตัวใดแม่ตัวใดตัวใดเปิดเผยแน่บาดนี้
เปิดเผยแน่แม่
82
เลข82ข้าวมาจากไหนคุณแม่
ข้าวฝัน
ฝัน
ขึ้นนี่จำดี
ฝันเมื่อคืน
ยังได้ขึ้นนี่จำ
เอายับไปหาอันซื้อน้ำกันเนาะ
82
ที่มีซื้ออีกบ่ไม่ขายอีกบ่
ไปใส่ก็มีแต่แปดแต่ละอีแม่บาทนี่บ่คือเก้าซะบ่
97สมบัติ
จังหวะ
ได้บ่ล่ะ
จังหวะสิได้บ่
ปวดเด้อ
แม่ท้องตัวเดียวเม็ดเดียวบ่แม่
แม่ฝัน
ได้ล่ะ
สามตัวมีแม่ครับผม
นี่บ่
ฝันว่าหยังคนเอาหยังมาให้จับเลข82จับเลข82เอาฝันว่าคนเอามาให้
เสียงเลข82ได้ฝันว่าคนเอาหยัง
ที่แรก82ได้มาจังไดแม่ก็ได้เอาไปเสี่ยง
มีที่มาแม่นบ่ มันมีที่มาเนาะแม่เนาะ
เลขมีที่มา
82เลขมีที่มาเด้อพี่น้อง
เราเลยเสียงร้องเบิ้งปรากฏว่าไปเสียงแล้วฝันดีแม่นบ่แม่
ฝันดีคนเอาหยังมาให้เอ้ยหลายเยอะแยะแต่มันอยู่
โอ้
สามตัวนี่แม่มักตัวไหนครับผมถ้าสามตัว
เขาก็รู้ดอก เออจ่อๆตั้งแต่รู้
แต่ว่าสองตัวเนี่ยเอาไปเสี่ยงไว้ก่อน เอาไปลองมันก่อนเฝ้าซื้อเราเด้อพี่น้องเด้อมันสิอัน
ตัวใดแม่
8228ตัวเดียวนี่บ่แม่คันตัวร่องนี่เลยจ้ามีตัวร่องบ่
ตัวล่างมาที่81ก่อนแล้ว
81 82 81นะคะ
หนีแปดก็ได้
มีแปดบ่ได้วิ่งแปดเลย
หนีแปดบ่ได้
แปดก็ได้อีกแล้ว
เฮ็ดจังได
แปดบ่ได้
มันสิได้ไปสร้างรถพจนานุกรมออกจากแปดออกจากเขาบอกว่าให้มีแปด
โอ้ย
ไม่มีแปดซื้อบ่ได้ละงวดนี้ว่าติ
คือเขาก็ว่าบ่ให้แล้วไปว่า 979โอ้ยออกมาจะมาติดลม
เสียดายแห้งมันแต่ว่ายังดีเนาะได้15,000อยู่สำหรับคุณแม่
เครื่องคานเด้อได้30,000คนแล้วกันนะแต่ว่าเขาให้เครื่องคานเลยตัดสินใจเอาซ้ำ
ครับ
แนวทางจากป่าอ้อยนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
นะครับ วันนี้เสียวคักๆเรื่องแม่เนี่ยเอาคักๆอ้อยคุณแม่เคยมาจังไหนนี่
เคยมารับจ้าง
รับจ้าง งวดนี้เอาให้เศร้ารับจ้าง
จังว่า
นอนหิวอยู่เฮียนหมด บ่เอาดอกอ้อยบานนี้เด้อบายบายป่าอ้อยบางสิเด้อคุณแม่เด้อนะครับ
แม่นแล้วโว้ว่าติ
ได้ไปหาจะทำบุญทับท่านบุญแล้ว
แม่นแม่เอ้ย
มาคักๆตัวใดก็แม่
82
82นก
แม่ชูโชว์ให้หน่อยครับ
แม่ชูให้หน่อยครับผม
เอามุมใดสิโซ่
เอาขึ้นไปแน่เอาขึ้นข้างหนึ่ง
คุณแม่มุมแดงโซ่ก่อน เดี๋ยวค่อยมามุมน้ำเงิน
จ้ะ
เอาพี่น้องให้คุณแม่มุมแดง
อันนี้ตั้งสี่แล้วหนึ่ง
ครับเดี๋ยว
อยู่นั่นก่อน
มุมแดงมุมนั้น
จึ๊กจุดจึ๊กแคปไว้ค่ะ
ข้างนี้แม่มุมน้ำเงินจะโซ่พี่น้อง ใจเย็น
เอียงมาทางนี้นิดนึงแม่เอียงจ้ะ
คุณแม่ดวงเอง
มันมีเลขแค่8228ตัวร่องคือ81
แม่ชื่ออะไรแม่แหลม
คุณแม่แหลม วันนี้บุกกลางป่าอ้อยมาตัดอ้อยซอยเพิ่น
ป่าอ้อยสาวป่าอ้อย
แม่เลื่อนมาทางนี้หน่อยนะครับแม่
ไปแบบนี้
82มาแม่บัดนี้มาให้คุณแม่มุมน้ำเงินได้บัดคุณแม่เพราะว่าเพิ่นส่งมา
เงี้ยแม่เงี้ยไปข้างหน้า
8228 8118บนล่างกลับด้วยนะคะ แนวทาง
โตมักแห้งๆที่สุดคือ82แม่
เฝ้าซื้อไว้เด้อแม่เด้อ
เอาคักๆหลบพี่น้องเลย
เอาให้ได้เศร้าตัดอ้อย
วันนี้เจอกลางป่าอ้อยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่มากๆครับ
คู่หูดวงเฮงค่ะ
คุณแม่ดวงเฮง
คุณแม่ดวงเฮง8228 8118นะคะ
เราเสียวเศร้าได้ตัดอ้อย ล้านแตกแน่นอน
หันมาทางนี้นิดนึงแม่บัดนี้ เดี๋ยวเอาให้เศร้าตัดอ้อยเลยว่าสั้น
ได้เศร้าตัดอ้อย
ชุดเด่นชุดพิเศษนะคะ จ้าโอ้ยเด็กดังเด็กงาม
เด็กงามค่ะแน่เนาะ
เลขสวยจ้า8228ชอบก็กดไลค์กดแชร์ชมเพื่อความบันเทิงนะคะวันนี้บุกถึงป่าอ้อยเพราะว่าถือดูได้นี่คู่นี่ถือเลขดูดูพี่น้องบ่ตามบ่ได้ค่ะ
คู่นี้
ค่ะใช้วิจารณญาณด้วยค่ะเด้อชอบกับจังตามบ่มากับผ่า
เป็นหมู่กันมาคือกันแบบนี้
เลขนี่ซื้อคือกัน
เป็นเพื่อนกันนะ
เป็นเพี้ยนกัน
เพื่อนมักตัวไหนกับมักน้ำกันซื้อน้ำกันเลยเนาะแม่เนาะ
มักด้วยกัน
มันจ้าแม่